ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ ก็มาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ ครับก็ผมเองก็ได้หว่านข้าวเมื่อวันที่10ครับวันที่10ที่ผ่านมานี้นะครับเดือนมิถุนา พอหว่านเสร็จก็ ตอนค่ำฝนตกท่วมเลยครับ ท่วม ครับก็เลยอาศัยเครื่องสูบลงสระเลยครับทำให้น้ำสระเพิ่มขึ้น ครับ ขุ่นขึ้นนะครับ ครับก็มาชมทุเรียนต้นเดิมๆนะครับ ครับที่ทำการเสริมขาเมื่อวันที่15พฤษภา ครับก็เนี่ยครับ ใจร้อน แผลอักเสบนะครับตำแหน่งนี้นะครับผมรัดแน่นนะครับ ทั้งรัดแน่นและก็ปาดไม่เสมอ ครับลำต้นเป็นรอนนะครับ เดี๋ยวคาดว่าอีก ประมาณเดือนครึ่งหรือ2 เดือนนะครับนะครับ รู้สึกว่าพักหลังนี้ได้น้ำฝนมาเขา รู้สึกว่าเขาจะแข็งแรงขึ้นนะครับ ครับก็เสริมขาก็ หาประสบการณ์ไปนะครับ สองต้นนี้ ครับขวบ1 เดือนนะครับที่ทำการเสริมขา เสียหายนะครับ ครับบาดแผลเน่าเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับเกิดการอักเสบ ผมก็เลยรีบแกะออกนะครับแบบมัดเปลือยเลยครับตอนนี้ ครับก็ไม่เป็นไรนะครับ แบบนี้ เราใช้เวลาในการ ให้เขาประสานกันเองนะครับ ครับเป็นรูโบอยู่เลยครับ ครับก็ นะครับ ตอนนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับต้นสูง ครับสำหรับน้ำดำนะครับ ได้ยอดมาแค่นี้นะครับ ครับต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ได้ใบใหม่มา ออกอาการเหลืองๆหน่อยนะครับ สำหรับน้ำดำ ครับต้นนี้ ตรงนี้ได้เดือนครึ่งแล้วนะครับประมาณ45 วันนะครับที่ทำการเสริมขา นะครับ ผมฟันไว้พักหนึ่งแล้วนะครับตรงตำแหน่งที่ตัดนี้นะครับ ก็ตัดออกเลยครับ ครับเนี่ยครับที่เหลือกิ่งก็อยู่ ครับต่อไปก็ คงอีกนานนะครับกว่าจะได้แต่งกิ่งใหม่ ครับต้นนี้ก็ถือว่า จะเอาแค่2ขาขนาดนี้นะครับ ครับต้นนี้เป็นหนามดำนะครับ ลำต้นใกล้เคียงกันกับต้นเพาะเมล็ด ครับบาดแผลถือว่าสวยนะครับ หาประสบการณ์ ครับฝึกฝีมือ ครับแล้วก็ ให้ชมต้น หมอนทองนะครับ ครับหมอนทอง ต้นนี้ วันที่28นี้ก็ครบ1ปีนะครับ ผมถือโอกาส ปลูกในตอนวันเกิดนะครับถือว่าจำได้วันที่28ครับเป็นต้นกิ่งกระโดงนะครับ ยอดเที่ยวนี้ ออกแบนๆเหมือนกิ่งข้าง ครับก็ ต้นนี้เป็น3ขานะครับ ผมแกะแล้วครับ แต่มัดสำรองไว้นิดนึง ครับกิ่งนี้ก็ขอเอาออกนะครับ เอากิ่งนี้ออกนะครับ ครับ ครับเอาครบ3ขานะครับหมดภาระ ไปแล้ว2ต้น ครับก็ โคกนี้เป็นโคกมะเขือขื่นนะครับ เนี่ยครับต้นมะเขือขื่นเขาจะอยู่ด้านนู้น ผมตัดต้นออกนะครับเหลือตอ เขาก็เกิดขึ้นใหม่ นะครับสำหรับต้นนี้ เอายาวลิ้นจี่เข้าไปแล้วนะครับ โอ้ไม่ใช่ขออภัยครับเป็นน้ำดำ ครับเนี่ยน้ำดำนะครับ แล้วก็เอาต้นเพาะเมล็ดต้นนี้ออกกิ่งต้นนี้กิ่งนี้ออกนะครับ พูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับ เอากิ่งเพาะเมล็ดออก ครับ นะครับบาดแผลก็สวยอยู่นะครับ ผม เตรียมตัวจะปั้นในเขารอบนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่นิดนึงนะครับตรงนี้ ตำแหน่งนี้เหลืออยู่นิดนึง ครับ แต่ไม่ได้ตัดต้นออกนะครับจะปั้นให้เขารอบๆแล้วก็ปล่อยก็แห้งไปนะครับ ก็เดี๋ยวเลาะกิ่งออกนิดนึง ครับก็ออกแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ ครับก็ต้นเพาะเมล็ดก็สมบูรณ์นะครับ เป็นดินขอบสระ และเป็นดินที่ผมเคยไปซื้อ มาจากปราจีนด้วยนะครับแถวนี้ ครับแถวนี้มีประวัตินะครับไว้คลิปหน้าผมจะเล่าให้ฟังครับ ครับก็ นี่ก็น้ำดำเหลืองอ๋อยเลยครับน้ำดำ บวกกับเพาะเมล็ด3ต้น ครับก็ ต้นนู้นเหลืองมากนะครับ ต้นนี้ได้ใบใหญ่ ครับเขาได้รับน้ำฝน ครับก็ ชุดนี้ผ่านมาหน้าร้อนก็ไม่ได้กางแสลนนะครับ ครับขอพักกล้องสักครู่นะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็ เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับยังไม่มีพันธุ์ดี ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับเพาะเมล็ด3ต้น ได้ใบใหม่ในหน้าฝนถือว่าใหญ่ดีนะครับ ครับก็ นี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ครับไม่มีต้นพันธุ์ดีครับไม่มียัง มีแต่ต้นเพาะเมล็ด ครับก็ได้ตัดแล้วนะครับ กิ่งนี้นะครับได้ตัดออกแล้วครับ นะครับบาดแผลสวยอยู่นะครับ สำหรับต้นเพาะเมล็ด ครับสำหรับต้นนี้ ครับผมเอาน้ำดำเข้ากับต้นเพาะเมล็ด ที่เกิดการอักเสบ ครับเนี่ยครับน้ำดำก็ กำลังจะเริ่มได้ยอดใหม่นะครับ ครับเดี๋ยว เนี่ยครับบาดแผล เกิดจากการรัดแน่นนะครับหรืออักเสบนะครับ คาดว่าบาดแผลชุดนี้ ประมาณอีก6 เดือน หรือสิ้นปีนะครับน่าจะสนิท ก็ดูลักษณะการขยายตัว เนื้อเยื่อนะครับ เขาขยายได้ดีสำหรับน้ำดำ ครับก็ ชมลัดๆหน่อยนะครับ ครับก็หอมทอง ครับก็กำลังจะได้เก็บเกี่ยวนะครับหมอนทอง กล้วยหอมทอง ครับสำหรับต้นนี้ ครับต้นนี้ผมเอาเข้าแล้ว3ต้นนะครับ อุ้ย นะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งจะเสริมเข้าไปนะครับสำหรับต้นนี้ ครับ ต้นที่3ครับก็ต้นแรกติดดีนะครับ ก็ ต้นที่2เป็นต้นนี้ ครับต่อไปก็เอาน้ำดำเข้านะครับอีกสักพักหนึ่ง ครับหลังจาก เขาติดแล้ว ครับก็กิ่งนี้ก็น่าจะนะครับลำต้นไม่ค่อยสวยนะครับ มีเงี้ยง ผมซื้อมาราคา40 บาทนะครับมาปลูก ก็เขาโละทิ้งนะครับ ครับต่อไปก็อาจจะตัดทิ้งนะครับตัดตำแหน่งนี้ ให้เขาเหลือกิ่งเดียว ครับก็ บางต้นก็ไม่สมบูรณ์นะครับ นะอย่างต้นนี้ เขาเกิดบาดแผล เมื่อปีที่แล้วนะครับ ครับก็ยังเติบโตไม่ค่อยดี ครับก็น้ำดำก็เนี่ยครับลักษณะ3กิ่งผมตัดกิ่งกลางออกแล้วนะครับก็เหลือ2ข้าง ครับอีกหน่อยก็ ถ้าต้นนี้เขาแข็งแรงขึ้นนะครับก็จะเอาเข้า นะครับสำหรับต้นที่ไม่เคยป่วยนะครับ ใบเขาจะงามมากนะครับ ต้นเพาะเมล็ด ครับยอดเดินดี ต้นเพาะเมล็ดยอดเดินดี ครับก็ เสียน้ำดำนะครับ ยอดใบเขาจะเล็กนิดเดียวนะครับ นิดเดียว เล็กมากนะครับ ยอดต้องลุ้นยอดใหม่นะครับ เพราะว่าตอน ช่วงก่อนฝนตกนะครับช่วงหน้าร้อนนะครับ ผมเอาไรแดงไม่ค่อยอยู่ นะครับบาดแผล ครับก็มีอาการอักเสบเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับดำปีเลยครับตรงนี้จุดตำแหน่งนี้นะครับ ผมก็ต้องรีบแกะผ้าออก ครับก็ทำไปศึกษาไปนะครับ ครับ ต้นนี้ผมเอาสะเข้าแล้วนะครับสามขา ครับต้นนี้ก็ถือว่าหมดภาระนะครับ เป็นสามขาเข้าเนี่ยครับ ต้นแรก ที่เข้านะครับ ครับก็ นะครับน้ำดำ นะครับพักหลัง ผมต้องเสริมด้วยเชือกนะครับเพราะว่ารีบร้อนบางทีก็เจอฝนตก รัดไม่ค่อยดี ครับ ก็เดี๋ยวเชือกแดงนี้ก็อีกประมาณครึ่งเดือนผมก็ต้องหรืออาทิตย์หน้านะครับผมก็ต้องเอาออกแล้วครับ ครับเดี๋ยวมาชมต้นนี้นะครับ ครับต้นนี้ก็น้ำดำ ครับก็ได้ใบใหม่มาก็ดีใจนะครับใบเขาจะใหญ่ขึ้น ครับเมื่อก่อน หมดฤดูก่อน หมดฤดูร้อนนะครับผมเจอปัญหาไรแดง ระบาดเต็มเลยครับ ครับสำหรับต้นนี้ ลำสีเขาจะดำนะครับต้นนี้เขาแคะแกรน ครับผมเอาเข้าแล้วครับ เพิ่งเอาเข้า ครับก็ทำไปก็ศึกษาไปนะครับ รถไฟ ขบวนพิเศษเข้ากรุงเทพนะครับขบวนรถไฟติดแอร์ ครับก็บางต้นก็ นะครับต้นนี้ ผมทดลองนะครับ ต้นจะดำหมดเลยนะครับเป็นต้นที่ว่าแคะแกรน ครับก็ยังดีนะครับพอได้ยอดใหม่เดินดีขึ้น ครับสามต้นนี้ลักษณะต้นแคระแกรนหมดเลยนะครับ ลำต้นเขาจะสีดำ ครับต้นนี้ก็ยัง ทรงๆตัวอยู่นะครับ ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ เมื่อก่อนเขาโคนเคยเน่านะครับ โคนเขาเน่าออกอาการใบเหลือง พอดีผมมาเห็นทันผมก็เลยถอนหญ้าออก ครับก็ ต้องคอยเขาต่อไปนะครับ ครับ สำหรับต้นนี้ ก็ถือว่าสมบูรณ์และแตกยอดดีแตกยอด นะครับออกยอดดีมากนะครับสำหรับต้นนี้ ครับเขาพุ่งไม่หยุดเลยนะครับ ฮะ มีปัญหายอดชุดนี้นะครับเขา แค่ นะครับบอกไม่ถูกนะครับ เหมือนกับโดนแมลงกินนะครับ ครับแล้วคอยดูอาการอีกต่อไปนะครับ ครับ ชุดนี้ไม่มีพันธุ์ดีนะครับมีต้นเพาะเมล็ด2ต้น ครับก็มาชมบาดแผลนะครับสวยอยู่นะครับ แล้วก็ขอตัดออกเลยนะครับ ครับออกแล้วนะครับ ก็ ต่อไปก็ ต้องหายอดพันธุ์ดีมาเสียบเอานะครับสำหรับต้นนี้ ก็มี2ขา ถือว่าใช้ได้นะครับบาดแผล ครับต้นนี้ นะครับต้นเพาะเมล็ดก็ถือว่าเริ่มสมบูรณ์ขึ้น เมื่อเขาได้รับหน้าฝนนะครับ ได้รับน้ำฝนมาครึ่งเดือนนะครับ แล้วขอตัด ที่เสริมออกนะครับ โล่งเลยครับ ก็บาดแผลสนิทดีนะครับ ก็เหลือต้นนี้อีกต้นหนึ่ง เป็นพันธุ์ดี ต้นนี้ก็น่าจะเป็นหมอนทองนะครับ ครับต้นนี้เป็นหมอนทอง ครับ นะครับต้นนี้ ต่อไปก็จะเป็นสี่ขานะครับ แล้วต้องเอากิ่งนี้เข้าอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เข้าอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมอีกนิดหนึ่งนะครับ ครับก็ ครับ มาชมต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นหมอนทองครับ ตัดออกอีกต้นหนึ่งนะครับ นะครับอ้าว ครับได้แล้วครับ สามขา นี่ต้นพันธุ์ดีครับต้นนี้ ครับ <coughs> บาดแผลนะครับสวยอยู่นะครับสนิทดีแล้ว ครับต้นนี้ก็ ต้นเพาะเมล็ด แคระอีกต้นหนึ่งนะครับ ต่อไปผมก็ต้องเอาเข้าเหมือนกันครับ ไม่รู้จะเอาเข้าซ้ายหรือขวา ด้านนี้นะครับ คอยเขาแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึง ครับก็ดูบรรยากาศนะครับ สำหรับ ดิน ที่ขุดสระมาถมนะครับ ผมปรุงด้วยใบไม้ที่ผมกองไว้นะครับ เอามาขุดหลุมแล้วก็ผสม กับขี้วัวบ้างนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ2 เดือน ผมก็รีบปลูกเลยนะครับ ครับเนี่ย ครับสำหรับต้นนี้ เจอปัญหา เพลี้ย ดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ครับพอใบหลังมานี่ก็เริ่มดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ใบหลัง ครับก็ ทีนี้ก็เสริมขาแล้วนะครับ ด้านนี้ติดแล้วนะครับ ผมอาศัยว่าเสริมอีกต้นหนึ่ง ครับก็ อยากทดลองอยากปลูกนะครับ ก็ฝึกฝน ในการเสริมขาเล่นๆไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับผู้ติดตามทุกท่านนะครับสวัสดีครับ